สวัสดีค่ะน้องๆยินดีต้อนรับสู่ Pumdooza Channel กับพี่ปูค่ะ วันนี้พี่ปูมาพูดถึง สิบ คำถามยอดฮิตสอบอำนวยการ หกสิบสี่ ค่ะ มีคำถามอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่อย่าลืมถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากพี่ปูก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ สิบ คำถามสอบตำรวจอำนวยการ หกสิบสี่ จะมีการเปิดรับสมัครอีกไหมคะ ที่มีข่าวว่าจะเปิดสอบตำรวจอำนวยการเดือนสิงหานี้จริงหรือเปล่า มีอัตราของตำแหน่งที่จะเปิดรับอยู่จริงค่ะ แต่ยังไม่มีการประชุมว่าจะเปิดรับเมื่อไหร่ วันไหน ทุกอย่างที่เห็นเป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าในสถานการณ์ปกติ ด้วยตอนนี้สถานการณ์โควิดมีโอกาสที่จะเลื่อนออกไปสูงมากค่ะ ก่อนจะสอบตำรวจต้องเป็นโสดไหมคะ ปัจจุบันนี้เป็นโสดหรือมีแฟนก็สอบได้นะคะ จะจดทะเบียนสมรสแล้วหรือมีลูกแล้ว ได้หมดทั้งผู้ชายผู้หญิงค่ะ มีวุฒิปวส สามารถใช้วุฒิปวส สมัครสอบได้ไหมคะ เพราะเห็นกำหนดว่าเป็นปวช ผู้ที่สมัครสอบไม่สามารถใช้วุฒิที่สูงกว่าที่กำหนดในประกาศมาสมัครสอบได้นะคะ ต้องใช้วุฒิตามประกาศเท่านั้นค่ะ ไม่ได้จบคอมพิวเตอร์มาโดยตรง สามารถลงสมัครสอบเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ สายคอมพิวเตอร์จะรับวุฒิเฉพาะทาง สมัครได้ตามวุฒิที่กำหนดมาในประกาศสอบเท่านั้นค่ะ อยากทราบว่ามีวุฒิปริญญาตรีอยู่แล้ว เราสามารถมีสิทธิ์เลื่อนขั้นจากนายสิบเป็นนายร้อยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ การจะเลื่อนจากชั้นประทวนหรือว่านายสิบไปเป็นสัญญาบัตรหรือว่านายร้อย ต้องสอบเลื่อนเท่านั้น ยกเว้นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนยศดาบตำรวจที่มีอายุ ห้าสิบสาม ปีขึ้นไป จะเลื่อนยศแบบเลื่อนไหลเป็นสัญญาบัตรได้ค่ะ จบนิติศาสตร์สอบตำรวจสายไหนได้บ้าง เรียนจบนิติศาสตร์บัณฑิตสามารถสอบพนักงานสอบสวนได้ค่ะ จะติดยศร้อยตำรวจตรี แต่สำหรับบางปีก็ต้องมีวุฒิเนติบัณฑิตด้วยนะคะ เรียนจบปวชจะสอบสายไหนได้บ้าง เรียนจบปวชแล้วสามารถสอบได้ทั้งสายป้องกันปราบปรามทั้งชายและหญิง และสายอำนวยการกลุ่มงานสนับสนุนค่ะ งานอำนวยการบัญชีคอมพิวเตอร์พิสูจน์หลักฐาน ช่างไฟฟ้าสื่อสาร ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง พลขับ แต่สำหรับบางหน้าที่ขึ้นอยู่กับวุฒิที่เราจบมาด้วยนะคะ ว่าเราจบวุฒิอะไรมา ทำไมสายอำนวยการคะแนนมากกว่าสายปราบปราม หนึ่ง ค่ะ สายอำนวยการมีเรื่องเกณฑ์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาบังคับ แต่ปราบปรามชายไม่มีนะคะ ปราบปรามหญิงก็มีเหมือนกัน สอง สายอำนวยการมีช่วงอายุที่เยอะกว่า คือ สิบแปดถึงสามสิบห้า แต่ปราบปรามจะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ค่ะ และ สาม การรับสมัครมีจำนวนน้อย นานๆจะเปิดรับสักครั้งหนึ่ง คนสมัครก็เลยมีจำนวนมาก อัตราการแข่งขันเลยสูงกว่า ทำให้คะแนนมีโอกาสที่จะสูงกว่าค่ะ พอจะมีหนังสือเล่มไหนแนะนำไว้ให้อ่านสอบบ้างคะ การที่เราจะซื้อหนังสือนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะสอบอะไร การสอบตำรวจมีหลายสายงานค่ะ สายที่เราสอบจะมีสอบวิชาอะไรบ้าง ให้เราเลือกหนังสือที่มีแนวสอบ วิชาที่ตรงกับสายที่เราสอบ และมีข้อสอบเก่าให้เราทำ รวมทั้งเฉลยที่เป็นวิธีทำด้วยนะคะ จากที่ไหนก็ได้ ถ้ามีครบตามนี้ก็ซื้อได้เลยค่ะ เคยมีคนอายุ สามสิบ กว่าสอบติดไหมคะ ถ้าสายปราบปรามก็จะสอบไม่ได้แล้วนะคะ อายุเกินแล้วค่ะ แต่ถ้าเป็นสายอำนวยการและกลุ่มงานสนับสนุน ยังสอบได้นะคะ รับตั้งแต่ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และมีเยอะด้วยที่สอบติดตอน สามสิบ กว่าๆ รวมทั้งพี่ปูก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะ ที่สอบติดตอนอายุ สามสิบ พอดีเลยค่ะ ดูคลิปจบแล้วมีข้อสงสัยอยากจะซักถามอะไร ก็ติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ